ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์สาวหล่อท้อใจครับอยากจะไปผ่าตัดหน้าอกเพื่อทำศัลยกรรมหน้าอกเอาออกเพราะว่าอยากจะเป็นหนุ่มนะครับปรากฏว่าไปเจอเซลล์คนหนึ่ง
ค่ะ อืม
บอกเป็นตัวแทนของ ร้านศัลยกรรมทั้งหลาย
ค่ะ
พอไปจ่ายเงินผ่านทางเธอปรากฏว่าไม่ได้ผ่าตัดนะครับ
ครับ
ถูกเชิดเงินหนีไปเลยฮะ เลยไปร้องขอความเป็นธรรมนะครับผู้เสียหาย14รายครับนำหลักฐานข้อความสนทนาและก็หลักฐานการโอนเงินเข้าไปร้องเรียนกับทนายรณรงค์นะครับประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมเขาบอกอย่างนี้ครับบอกว่าถูกสาวทอมคนหนึ่งสาวทอมคนนี้ใช้ Facebook ชื่อเซลล์ศัลยกรรมทอม by บีเว
ค่ะ
อ้างตัวเองว่าเป็นเซลล์ศัลยกรรมผ่าตัดหน้าอกในคลินิกเสริมความงามชื่อดังหลายแห่งในกรุงเทพมหานครนะครับ
อืม
เพจเนี่ยระบุเลยว่าทำศัลยกรรมผ่าตัดหน้าอกมีทั้งแบบจ่ายครั้งเดียวจบก็มีแบบผ่อนจ่ายก็มี แล้วก็ผู้เสียหายบอกด้วยครับว่าด้วยคำพูดโปรไฟล์ที่ขึ้นอยู่บนเพจเนี่ยทำให้หลงเชื่อครับแล้วก็โอนเงินไปเป็นค่าผ่าตัดศัลยกรรมหน้าอกหลายรายแล้วครับ
ค่ะ
ครับ
พอถึงวัน ไปถึงคลินิกกับไม่มีประวัติเราเข้าไป เราก็ไปสอบถาม แล้วก็ติดต่อเขา คือเขาก็ขอเลื่อนวันไปอีก เพราะว่าเขาอ้างว่าเขาทำงานหนักเขาเลยไม่ได้ส่งประวัติ
เนี่ยบอกว่าไม่ได้ส่งประวัติไปให้ไปตรวจสอบที่คลินิกไงว่าเอ๊ะฉันคิววันไหนยังไงไม่มีประวัติฮะ
ค่ะ อา
นั่นหมายความว่าเซลล์คนนี้เอาเงินไปแล้วไม่ไปติดต่อคลินิก
คือรับเงินอย่างเดียวเลย
รับเงินอย่างเดียวฮะหลังจากถูกบ่ายเบี่ยงติดต่อไม่ได้แบบนี้ผู้เสียหายเขาก็เลยไปหาข้อมูลเซลล์คนนี้ไป search หาในโลกออนไลน์ปรากฏอ้าวเพื่อนกันทั้งนั้นเลยสาวหล่อท้อใจทั้งนั้นเลยเพราะจ่ายเงินไปแล้วและไม่ได้ทำการผ่าตัดศัลยกรรม
ค่ะ
ทีนี้รู้เลยว่าไม่ใช่ตัวเองคนเดียว
ถูกต้อง
โดนอีกเยอะ
10 กว่ารายครับก็เลยรวมตัวกันเข้าไปร้องเรียนกับทนายรณรงค์นะครับ แต่ว่าด้านเจ้าของคลินิกเสริมความงามว่าไงฮะ
ครับเจ้าของคลินิกเสริมความงามแห่งหนึ่งในกรุงเทพนะครับเขาให้ข้อมูลอย่างนี้คุณผู้ชมเขาบอกว่ารู้จักกับเซลล์คนดังกล่าวนะ
ครับ
จากการเข้ามาพูดคุยว่าเดี๋ยวจะมีการส่งเคสผ่าตัดสาวทอมมาให้แต่ว่าขอเปอร์เซ็นต์เป็นค่าพาลูกค้าเข้ามาให้เนี่ย
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ได้ส่งลูกค้ามาที่คลินิกเขาบอกว่าส่งมาที่คลินิกเยอะมาก3เคสแรกเนี่ยโอนเงินให้กับคลินิกก่อนผ่าตัด
ค่ะ
โอ้อันนี้สบายใจคลินิก happy
3รายแรก
อา
เป็นปกติ
ครับ
ค่ะ
ตามที่ตกลงกันไว้แต่พอรายที่4เท่านั้นแหละครับ เริ่มอ้างแล้ว นอกจากจะอ้างจากลูกค้าที่จ่ายเงินมานะ ยังอ้างกับเจ้าของคลินิกอีกโอ้โหอ้างต่างๆนานา จนยอดจนเงินเนี่ยมันค้างไปรวมๆแล้วเนี่ยค้างไปกว่า 200,000 ครับ เขาบอกว่าเท่าที่ทราบมีคลินิกที่โดนแบบเดียวกันเนี่ยประมาณสัก4ที่ บางที่โดนโกงเงินไปเป็นหลักล้านบาทก็มีครับ
ตัวดิฉันเองคือแบบเราไม่ต้องการเงินคืนแล้ว แต่ประเด็นคือแบบไม่อยากให้น้องๆที่เป็นทอมที่จะตัดหน้าอกเนี่ย คือต้องมาเจอแบบบุคคลอย่างเงี้ย เพราะจริง ๆ แล้วก็คือคล้ายมิจฉาชีพไปแล้วอะค่ะ
เรื่องนี้ทนายรณรงค์เขาบอกอย่างนี้ครับบอกว่ามันเข้าข่ายชัดเจนครับผิดฐานฉ้อโกงแล้วก็ผิดพรบคอมพิวเตอร์นะครับแม้ว่าคดีฉ้อโกงเนี่ยมันจะหมดอายุความได้แต่พรบคอมเนี่ยอยู่ไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ส่วนคลินิกเองก็ต้องไปฟ้องร้องคดีทางแพ่งกันต่อครับเรียกค่าเสียหายกับผู้ที่ทำให้คลินิกเสื่อมเสียเพราะว่าอะไรครับเขาหลงเชื่อฮะนึกว่าคลินิกจะผ่าตัดศัลยกรรมหน้าอกให้แต่
ครับ ครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าพอไม่ทำปุ๊บคลินิกเขาก็เสียชื่อ ทนายรณรงค์ยังฝากไปถึงกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับให้เข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้อีกหน่อยเพราะว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของการผ่าตัดด้วยนะฮะ
ครับ ครับแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีกรณีที่เดี๋ยวลูกค้าจะเข้าใจว่าเนี่ยจ่ายเงินไปกับเซลล์คนนี้เขาบอกคลินิกนี้เขาก็จะมองว่าคลินิกเนี่ยไปทำผิดด้วยไง
อืม ค่ะ รู้เห็นด้วยหรือเปล่า
รู้เห็นด้วยหรือเปล่าแต่เนี่ยฮะอย่างที่บอกว่าเจ้าของคลินิกก็ออกมาเปิดเผยว่าโดนด้วยเหมือนกันเท่ากับลูกค้าก็โดนคลินิกที่เจรจาพูดคุยกันไว้ก็โดนด้วยเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ หลอกครบหมดเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ